ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมครับก็กลับมาพบกันเช่นเคยนะครับกับช่อง อธิภัทร นนทภานะครับเช้าวันนี้ นะครับเรามาดูว่าจะพาท่านผู้ชมทำอะไรนะครับในช่วงของ เกษตรอินทรีย์นะครับวันนี้ก็เข้าสวนเช่นเคยนะครับก่อนอื่นก็ต้องกราบขอบพระคุณนะครับ FC กราบขอบพระคุณผู้ติดตามทุกๆท่านนะครับวันนี้ เราเช้าวันนี้วันอาทิตย์นะครับก็ หลังจากที่เมื่อวานนะครับเราก็มีกิจกรรมดีๆนะครับเรามี สิ่งที่มาเป็นความรู้เกร็ดเล็กเกร็ดน้อยให้กับท่านผู้ชมนะครับได้ชมกันวันนี้นะครับเรามาดูว่า จะพาท่านผู้ชมมาทำอะไรครับนี่ท่านผู้ชมครับ เราเห็น ไหมครับเสาปูนนะครับเราเห็นยางรถยนต์ โทษทีครับเราเห็นยางรถจักรยานยนต์นะครับเรามาดูว่านะครับจะทำอะไรครับและนี่ครับท่านผู้ชมครับ นี่ครับแก้วมังกรนะครับวันนี้จะพาท่านผู้ชมปลูกแก้วมังกรนะครับแต่ก่อนอื่นนะครับเราดูว่าอุปกรณ์มีอะไรบ้างนะครับเราก็จะมี นี่แหละครับ เสาปูนนะครับเสาปูนหรือจะใช้เป็น ท่อน้ำทิ้งก็ได้นะครับแต่ตรงนี้ที่ผมใช้เป็นเสาปูนเนี่ยสี่เหลี่ยมนี่ก็คือว่าเราใช้จากอุปกรณ์ที่เรามีอยู่นะครับสิ่งที่เรามีอยู่แล้วนะครับเสาปูนเก่านะครับ เราก็จะมีไม้มีลวดนะครับทำคานนะครับนี่นะครับ แล้วก็มียางรถจักรยานยนต์นะครับเพื่อที่จะวางด้านบนนะครับให้เขาเลื้อยขึ้นไปนะครับแล้วก็แตกกิ่งก้านสาขาออกมานะครับตรงนี้ ทำอยู่ทั้งหมด5เสาด้วยกันนะครับก็จะใช้เสาละ4ต้นนะครับก็จะประมาณได้ประมาณ20ต้นนะครับอันนี้ส่วนต้นพันธุ์นะครับต้นพันธุ์ก็สั่งในเน็ตนะครับ สั่งในเน็ตมานะครับจริงแล้วตรงนี้จะเป็นที่ปลูกที่เดิมอยู่แล้วนะครับ ผมได้โละของเก่าทิ้งนะครับเพราะว่ามันไม่ออกลูกแล้วมันนานแล้วมันหลายปีแล้วนะครับตอนนี้ก็เลยใช้ของใหม่ดูเป็นพันธุ์สีเหลืองนะครับตรงนี้นะครับก็สั่งในเน็ตดู นะครับว่า จะอร่อยไหมนะครับแต่เขาก็การันตีว่าของเขาก็ดีนะครับเราก็มาดูว่ามีอะไรบ้างนะครับเราก็จะ ดินตรงนี้นะครับเราก็จะใช้เป็นหน้าดินนะครับท่านผู้ชมครับเนี่ย เป็นหน้าดินนะครับ หน้าดินเราก็จะใช้เป็นดินปลูก ดินถุง7ถุงร้อยนะครับที่เราซื้อจากตลาดนะครับ แล้วก็มีปุ๋ยคอกนะครับปุ๋ยคอกโรยหน้าดินนะครับ เดี๋ยวเรามาดูนะครับวิธีการทำเลยนะครับจะได้ไม่เสียเวลาเนาะเพราะว่าช่วงนี้ก็แดดเริ่มมาแล้วเริ่มสายแล้วนะครับ ผสมดินให้เข้ากันดีๆก่อน ก็จะมีปุ๋ยคอก นะครับมีดินถุงแล้วก็หน้าดินนะครับ ทำให้เขาเป็นหลังเต่านะครับ เพราะว่าธรรมชาติของ แก้วมังกรเขาก็จะเป็นตระกูลเดียวกับกระบองเพชรนะครับเขาจะชอบแดดนะครับแดดต้องมีตลอดทั้งวันนะครับแดดร้อยเลย นะครับแล้วก็ อย่าให้น้ำขังนะครับเราก็จะพูนเป็นหลังเต่าแบบนี้ เรียบร้อยแล้วนะครับ สี่มุมเลยนะครับ มุมละต้น ฟาง เชือกฟางมัด มัดเพื่อ ป้องกันไม่ให้เขาล้มเผื่อบางทีมีลมมีฝนมี นั่นมา แค่นี้แหละครับเสร็จแล้ว เดี๋ยวพอเวลาเขา สูงขึ้นแล้วก็ใช้ลวดมัดตามนี้นะครับ ทองสายพ่ออยู่นี่ลูก มามามาเร็วมา นี่พ่ออยู่นี่มาลูกมา ลูกชายวิ่งตามลงมา ช่วยงาน มาลูกมา พ่ออยู่นี่เร็ว มาพี่มา สายเร็วมาหาพ่อมาลูกมา เดี๋ยวนี้ก็จะไปปลูกหลุม อีกที่เหลือถัดไป แล้วก็มีผู้ช่วยลบก่อนลูกเดี๋ยวพ่อทำงานอยู่ ตามลงมา มาเลยลบก่อนพี่ไป อันนี้ไม่มาแล้ว ครับเดี๋ยวเราหลังจากที่เราปลูกเสร็จแล้วนะครับเราก็มาดู นะครับจะเพิ่มเติมในเรื่องของการอธิบายนะครับ สักครู่หนึ่งนะครับ นี่นะครับท่านผู้ชมครับธรรมชาติของ แก้วมังกรนะครับเขาก็จะเป็นตระกูลเดียวกับกระบองเพชร นี่ มากวนมากวน กวนจังเลย อ่ะไปลูกไป เดี๋ยวพ่อทำงานอยู่ลูก นี่นะครับก็ แก้วมังกรเขาก็จะเหมือนกระบองเพชรนะครับตระกูลเดียวกันนะครับเราก็เวลาเราปลูกนะครับท่านผู้ชมครับเราก็พยายามที่จะ ให้เขาออกดอกออกผลนะครับตามความคาดหวังนะครับที่เราหวังไว้ นะครับเพราะฉะนั้นเราก็ต้องดูแลให้ดีนะครับพอเราปลูก อย่างนี้เราก็จะใส่ปุ๋ยนะครับใส่ปุ๋ยสัก15วันครั้งหนึ่งปุ๋ยก็จะเป็นปุ๋ย สูตร15ครับท่านผู้ชมครับแล้วก็ดูแลเรื่องหญ้าเรื่องอะไรนะครับเพราะว่าสวนผมเป็นสวน ใช้ไม่ได้ใช้สารเคมีนะครับเป็นชีวภาพนะครับเราก็จะต้องดูแลเป็นพิเศษหน่อยหนึ่งนะครับตรงนี้พอเราปลูกได้อย่างนี้แล้วนะครับเราก็ต้อง ทำโคนให้เขาเนี่ยนะครับ ให้เป็นหลังเต่านะครับเพราะว่าเดี๋ยวเวลา น้ำฝนน้ำอะไรนี่นะครับ ตรงนี้เดี๋ยวเขาก็จะ เน่าตายแล้วก็เป็นที่มาของโรคนะครับ ก็ดูแลเขานะครับเดี๋ยวพอนั้นเขาก็จะเลื้อยขึ้นตามเสาเนี่ยนะครับเลื้อยขึ้นแล้วก็จะมี ยางล้อรถนะครับอยู่ด้านบนเนี่ยนะครับ แล้วก็ เสร็จเรียบร้อยนะครับสำหรับการปลูก แก้วมังกรนะครับตรงนี้ก็ ต้องนำเรียนท่านผู้ชมนะครับว่าการปลูก แก้วมังกรปลูกไม่ยากหรอกครับแต่ว่าก็ที่มัน ยากก็คือ ความอดทนรอนะครับเพราะว่าแก้วมังกรก็อายุเขากว่าจะออกดอกออกผลได้ก็ประมาณเกือบปีนะครับท่านผู้ชมครับแล้วก็ต้องดูแลเป็นพิเศษหน่อยนึงนะครับ ครับมีอะไรก็สอบถามได้นะครับท่านผู้ชมครับ พร้อมที่จะให้คำแนะนำนะครับในสิ่งที่เราพอจะแนะนำได้นะครับแต่ก่อนอื่นก็ต้องออกตัวก่อนนะครับว่า ผมไม่ได้ใช่เป็นนักวิชาการอะไรนะครับเราก็ใช้วิธีครูพักลักจำนะครับแต่เราก็มีประสบการณ์ในการปลูกนะครับที่นำเสนอท่านผู้ชมทุกคลิปนะครับเราก็มีประสบการณ์ในการปลูกการทำการ ทุกสิ่งทุกอย่างนะครับเราก็มีประสบความสำเร็จมาแล้วนะครับ ก็ นำเรียนท่านผู้ชมไว้เพียงเท่านี้นะครับสำหรับ คลิปนี้นะครับเอาไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับเดี๋ยวเราก็จะไปปลูกต่อนะครับคลิปหน้าเรามาเจอกันใหม่นะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์กดติดตามช่อง อธิภัทร นนทะภาด้วยนะครับโอเคครับท่านผู้ชมครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับคลิปนี้สวัสดีครับ